สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูวินะคะครูวิมีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เมื่อเช้าอะค่ะ เด็กๆได้ทานข้าวไปหรือยังคะ แล้วมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ รู้จักผักไหม อ๋อ แครอทเหรอคะ มะเขือเทศ อุ๊ยเก่งมากค่ะ นอกเหนือจากผักพวกนี้แล้วยังมีอีกนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากรู้จักผักหรือยังคะ ถ้าอยากรู้จักแล้วไปพร้อมกับครูวิเลยนะคะ
อ้วนอ้วนกลมกลมผลแดงน่ากินทุกคนได้ยินรู้จักฉันดี มะเขือเทศใบนี้ มีประโยชน์นะเธอ อุดมด้วยวิตามินถ้าเธอได้กินเธอจะแข็งแรงสดใสว่องไวแข็งแกร่ง เธอจะดำแดงสวยดี กินมะเขือเทศกันนะ กินมะเขือเทศกันหน่อย กินมะเขือเทศบ่อยๆ อุ๊ยอร่อยจะบอกใคร ตัวฉันอ้วนยาวเคี้ยวข้าวผสมกันแตงกวาคือฉัน ฉันคือแตงกวา แตงกวานะจ๊ะ มีประโยชน์นะเธอ อุดมด้วยวิตามิน ถ้าเธอได้กินเธอจะแข็งแรง สดใสว่องไวแข็งแกร่ง เธอจะแก้มแดงสวยดี กินแตงกวากันนะ กินแตงกวากันหน่อย กินแตงกวาบ่อยๆ กรอบอร่อยอย่าบอกใคร สีฉันเขียวอือยังมีคนซื้อทานผักกาดหอมไม่ว่าแต่ทานเข้าที ผักกาดหอมต้นนี้ มีประโยชน์นะเธอ อุดมด้วยวิตามินถ้าเธอได้กินเธอจะแข็งแรงสดใสว่องไวแข็งแกร่ง เธอจะแก้มแดงสวยดี กินผักกาดหอมกันนะ กินผักกาดหอมกันหน่อย กินผักกาดหอมบ่อยๆไม่ค่อยอร่อยแต่น่ากิน กรอบกรอบใบขาวสาวสาวชอบทานผักกะหล่ำกรอบหวานเป็นผักชั้นดี ผักกะหล่ำหัวนี้ มีประโยชน์นะเธอ อุดมด้วยวิตามินถ้าเธอได้กินเธอจะแข็งแรง สดใสว่องไวแข็งแกร่ง เธอจะแก้มแดงสวยดี กินกะหล่ำกันนะ กินกะหล่ำกันหน่อย กินกะหล่ำบ่อยๆ กะหล่ำอร่อยอย่าบอกใคร แต่ตาหน้าดูถ้าหมูผ่าตัดหอมใหญ่แจ่มใสไม่หวานชื่นใจ จะหอมแต่ก็ใช้ได้ มีประโยชน์นะเธอ อุดมด้วยวิตามินถ้าเธอได้กินเธอจะแข็งแรงสดใสว่องไวแข็งแกร่ง เธอจะแก้มแดงสวยดี กินหอมใหญ่กันนะ กินหอมใหญ่กันหน่อย กินหอมใหญ่บ่อยๆ ไม่ค่อยอร่อยแต่ดีดี อยากจะชวนคุณทุกคนกินผักทุกวันกินผักเพราะคุณรู้จักเราผักดีๆอยากจะชวนคุณทุกคนกินผักทุกวันกินผักเพราะคุณรู้จักเราผักดีๆอยากจะชวนคุณทุกคนกินผักทุกวันกินผักเพราะคุณรู้จักเราผักดีๆอยากจะชวนคุณทุกคนกินผักทุกวันกินผักเพราะคุณรู้จักเราผักดีๆ มีประโยชน์มากมาย